เกาหลีใต้เริ่มท้อ เมื่อนักท่องเที่ยวไทยไม่นิยมไปเที่ยวเกาหลีแล้ว หรือเรียกได้ว่าแบนเกาหลีไปเลยก็ว่าได้ เรื่องนี้นะคะมันเริ่มมาจากมีชาวเกาหลีใต้ได้ถกเถียงกันในมุมมองของคนเกาหลีใต้นะคะว่าทำไมนักท่องเที่ยวไทยไม่นิยมมาเที่ยวที่เกาหลี แต่เลือกที่จะไปเที่ยวที่ประเทศอื่นๆแทน โดยที่เรื่องนี้นะคะมันเกิดจากการตั้งคำถามของคนเกาหลีใต้เอง ว่าทำไมนักท่องเที่ยวไทยไม่นิยมมาเที่ยวที่เกาหลีแล้วหรอ เพราะว่าเห็นมีคนบ่นๆว่าขาดรายได้จากคนไทย ที่ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนไทยมาเที่ยวเลย ร้านอาหารที่ส่วนใหญ่จะมีคนไทยเข้าใช้บริการเป็นจำนวนไม่น้อยในแต่ละช่วงของเดือน แต่ตอนนี้หายไปเกือบเท่าตัว จึงทำให้ขาดรายได้ไปในส่วนนี้ โดยเรื่องนี้นะคะก็จะมีคนเกาหลีได้เข้ามาให้ความเห็น โดยเขาก็บอกว่าถามว่ารายได้ลดลงไหม จากการที่คนไทยไม่นิยมเข้ามาเที่ยวที่เกาหลี มันก็ลดลงนะ แต่ว่ารายได้จากประเทศอื่นๆก็ยังมี ถึงแม้ว่าขาดรายได้ในส่วนของคนไทยไป แต่ก็ยังมีรายได้จากชาติอื่นๆมาทดแทน โดยคนต่อมานะคะก็บอกว่า เอาจริงๆคนไทยเขาก็ชอบเที่ยวเกาหลีนะ แต่ว่าติดตรงที่ตม.ตรวจเข้มงวด เลยอาจจะทำให้คนไทยบางส่วนคิดว่าเสียเวลาในส่วนนี้ ทั้งที่ตั้งใจจะมาเที่ยว แต่ไม่ผ่านตม.หรือไม่ บางทีอาจจะเป็นการตรวจที่ผิดพลาดก็ว่าได้ เพราะคนดังๆในไทยก็ยังไม่ผ่านตม.ทั้งที่พวกเขาก็ตั้งใจที่จะมาเที่ยวจริงๆ โดยคนต่อมานะคะก็บอกว่าบางคนก็จะบอกว่าคนไทยที่อยากมาเที่ยวที่มาเกาหลีติดด่านตม.บ้าง ยอดกำลังในการซื้อน้อยบ้าง แต่คิดหรือไม่ว่าบางทีคนไทยพวกเขาอาจจะเบื่อกับการที่รอตรวจว่าผ่านตม.ไหม บางคนตั้งใจมาทั้งที่มีเงินมากมาย แต่ก็ยังไม่ผ่านตม.มันก็คงเกิดจากประเทศเกาหลีเรานี่แหละ ที่เข้มงวดมากเกินไป จนทำให้คนไทยส่วนมากขาดโอกาสมาเที่ยว แต่ไปเที่ยวที่ประเทศอื่นๆแทน เพราะการตรวจอาจจะง่ายกว่าเกาหลีก็เป็นได้ โดยคนต่อมานะคะก็บอกว่าบางคนอาจจะมองว่าถึงขาดรายได้จากคนไทยไป ก็ยังมีประเทศอื่นมาเที่ยวแทน แต่คุณคิดหรือไม่ว่าผู้ประกอบการบางกลุ่มก็ยังต้องการนักท่องเที่ยวไทยอยู่ อย่างเช่น รายได้ของที่พักก็หดหายไป และความคึกคักก็ลดน้อยลง จากการที่คนไทยไม่มาเที่ยวอีกต่อไป โดยคนต่อมานะคะก็บอกว่าพวกคุณอย่าลืมนะว่าเอกลักษณ์ในการท่องเที่ยวของเกาหลีมันก็ไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้นจนต้องให้ทุกคนมาง้อถึงพวกเขามาเที่ยวที่เกาหลีไม่ได้พวกเขาก็ไปเที่ยวจีนญี่ปุ่นแทน โดยคนต่อมานะคะก็บอกว่าเราชาวเกาหลีจะโต้เถียงกันไปทำไมในเมื่อคนไทยไม่มาเที่ยวก็ดีแล้วไม่ใช่หรอเพราะบางคนมาก็ไม่กลับมาทำงานเฉยมาทำงานเป็นแรงงานผิดกฎหมายในเกาหลีและทำพฤติกรรมไม่ดีอีกแบบนี้พวกคุณชอบหรือ และก็มีคนมาตอบกลับเม้นต์นี้ด้วยนะคะบอกว่าคุณก็พูดได้สิเพราะคุณไม่ใช่ผู้ประกอบการไม่ได้มีอะไรที่สามารถขาดรายได้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวไทยเลยแม้แต่น้อยบางคนเขาก็มาเที่ยวจริงๆแต่กลับเข้าประเทศไม่ได้เพราะไม่ผ่านตม.ทั้งที่โปรไฟล์พวกเขามีกำลังในการจ่ายมากมาย โดยคนต่อมาค่ะบอกว่าบางทีมันอาจจะไม่เกี่ยวกับด่านตม.โดยตรงด้วยก็ได้เพราะคนไทยส่วนมากหันไปเที่ยวจีนกันหมดเพราะจีนเขาเปิดฟรีวีซ่าด้วยหรือเปล่าจึงทำให้คนไทยแห่กันไปจีนหมดเพราะขั้นตอนในการเข้าไปที่จีนก็ไม่ยุ่งยากไม่เข้มงวดเหมือนเกาหลีแถมฟรีวีซ่าอีก โดยคนต่อมาค่ะบอกว่าหรือนี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่คนไทยไม่มาเกาหลีเป็นเพราะจีนอาจจะกำลังแย่งนักท่องเที่ยวเราไปก็ได้เพราะไม่อย่างนั้นเมืองจีนก็เข้มงวดเหมือนกันเพราะจากแต่ก่อนจีนก็เข้มงวดไม่ต่างกันแถมเข้าประเทศได้ยากกว่าประเทศอื่นอีก โดยคนต่อมานะคะก็บอกว่านี่พวกคุณรู้หรือไม่คนที่แย่งคนไทยไปจากเกาหลีอาจจะเป็นจีนก็ได้เพราะที่จีนเขามีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจกว่าเกาหลีและอีกอย่างเป้าหมายของนักท่องเที่ยวก็คือเข้าเที่ยวประเทศไหนง่ายและการเดินทางสะดวกเขาก็ไปที่นั่นแต่จีนมาฟรีวีซ่าแบบนี้เกาหลีเราคงสู้ไม่ได้คนไทยก็จะไปเที่ยวจีนกันสนั่นเนืองแน่นเพราะเกาหลีด่านตรวจเข้มงวดเกินไป เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคนไทยกันบ้างค่ะคนแรกก็บอกว่าถ้าผีน้อยมันเยอะก็ไปจับให้หมดตั้งกฎหมายให้โทษสูงนายจ้างเอาให้หนักไม่ใช่หลับตาข้างหนึ่งเพราะแรงงานตัวเองก็ขาด คนต่อมาค่ะก็บอกว่าแค่แบนเที่ยวมันไม่พอรายได้มันไม่ได้สำคัญมากต้องแบนสินค้ารายใหญ่ของมันด้วยโดยเฉพาะวงการบันเทิงอุตสาหกรรมใหญ่ๆของชาติแบนให้หมด โดยคนต่อมาค่ะบอกว่ามันก็น่าจะแบนแหละ ตอนนี้คนเกาหลีอวยกัมพูชารัวๆ อวยไม่ว่านะ แต่ดัดแปลงประวัติศาสตร์ไทยให้ด้วย แบบนี้ก็ได้ด้วยหรอ แถมพากันไปเที่ยวกัมพูชา แล้วใส่ชุดไทย บอกว่าเป็นชุดของกัมพูชา อยากให้นักข่าวตามดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมีคลิปแบบนี้มากขึ้นในช่วงนี้ คนเกาหลีต้องการอะไรหรือมีใครจ้าง คนต่อมาค่ะบอกว่า ตอนนี้ญี่ปุ่นดีที่สุด ถูกและดี คนต่อมาค่ะบอกว่าสนับสนุนให้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกเสียง บ้านเมืองสะอาด อาหารอร่อย ผู้คนเป็นมิตร คนต่อมาค่ะบอกว่าเขาไม่ได้แคร์เราหรอก แถมเขาดีใจด้วยซ้ำที่คนไทยมาน้อยลง คนต่อมาค่ะบอกว่าแบนต่อไปอย่าใจอ่อน ไทยต้องมีศักดิ์ศรี ไม่ใจอ่อนให้ชาติที่ตกเป็นเมืองขึ้นคนอื่น คนต่อมาค่ะบอกว่า คนเกาหลีชอบบูลลี่ ชอบดูถูกคนอื่น ไปเที่ยวครั้งเดียวพอเลย เคยเจอ มองด้วยหางตา หัวจรดเท้า และเบะปากใส่เราอีก คนต่อมาค่ะบอกว่า ถ้าไปแล้วเขาดูถูก และเขาไม่ยอมรับ ก็ไม่ต้องไป มีเงินไปเที่ยวประเทศไหนก็ได้ ดีกว่า สบายใจกว่าเยอะ คนต่อมาค่ะบอกว่า ญี่ปุ่นเป็นเมืองที่มีมารยาท เมืองสวยงาม และเย็นตาเย็นใจ ผู้คนก็น่ารัก โดยคนต่อมาค่ะก็บอกว่า ชอบญี่ปุ่นมากกว่า บ้านเมืองสวยสะอาด มีเอกลักษณ์ วัฒนธรรมเรียบง่าย แต่มีเสน่ห์ ผู้คนอัธยาศัยดี สุภาพ จริงใจ ธรรมชาติงดงาม อาหารดี รู้สึกอบอุ่นใจกว่าเกาหลี และหลายๆอย่างคล้ายๆบ้านเรา โดยคนต่อมาค่ะบอกว่า เราเคยมีเจ้านายเป็นชาวญี่ปุ่น พูดได้เลย น่ารักมาก พูดได้คำเดียวคือสวัสดีครับ ไม่เคยถือทั้งที่เป็นนาย ให้เกียรติกันสุดๆ เรานี่รักคนญี่ปุ่นจริงๆ คนต่อมาค่ะบอกว่า ดีใจจังที่คนไทยไปเกาหลีน้อยลง มาดูในส่วนของคอมเมนต์สุดท้ายกันค่ะ ยาวเหยียดเหมือนกันนะคะเนี่ย คอมเมนต์นี้นะคะก็บอกว่าเที่ยวไทยเถอะ หากต่างประเทศเขาไม่ต้อนรับเรา เกาหลีกับไทยแหล่งท่องเที่ยวใครสวยงามกว่ากัน อยากถูกไอหนาวทางเหนืออีสานของไทยก็หนาว ช่วงหน้าหนาว อยากชมหิมะก็ไปญี่ปุ่นหรือจีนก็ได้ หรือไปยุโรปเลย ปล่อยเขาไปเถอะเกาหลีน่ะ พวกที่ไปขุดทองที่เกาหลี หลบหนีเข้าเมืองเขา คิดแค่จะเอาเงินอย่างเดียว ไม่คิดถึงวันข้างหน้า พอเขาแบนคนไทย อยากรู้ความรู้สึกจริงๆ คงร่ำรวยละสิ คนที่ไม่รู้อิโนอิเนพลอยซวยไปด้วย อยากเที่ยวก็ตัดเกาหลีซะ ประเทศอื่นมีเยอะ จะเที่ยวก็เที่ยวไทยเถอะครับ เอาละค่ะ ในส่วนของ อี พี นี้นะคะ แอดก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าแอดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ